ขึ้นมาหาพี่เร็วหายโกรธพี่ยัง ขึ้นมานี่เร็ว พี่มีของกินให้ด้วยเร็ว
เร็วเร็ว
<laughs> โอ้ผมสวยนะเนี่ย ไม่เจอกันไม่กี่วันนี้ผมสวยเลยนะได้อาบน้ำเปล่า อาบค่ะ ไป สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมากับน้องฮันนะครับผม
สวัสดีครับผมฮันนะครับ
วันนี้เลยผมจะพาน้องฮันเนี่ยไปหาน้องฟ้าใสด้วยนะจะกลับไปรับน้องฟ้าใสกลับไปอย่างบ้านผมนะ ก็ซึ่งวันก่อนเนี่ยผมมากับน้องมอสน้องฟ้าใสเนี่ยไม่ค่อยยอมคุยกับผมเลยแต่ก็ไล่พวกผมเนี่ยกลับบ้านด้วยนะเหมือนน้องฟ้าใสเนี่ยโกรธผมนะที่ผมมาส่งน้องฟ้าใสกลับมาอย่างป่าอีกครั้งหนึ่งนะ น้องเนี่ยโกรธผมมากเลยแหละไม่ค่อยคุยด้วยก็วันนี้เลยผมจะมารับน้องเนี่ยกลับบ้านนะครับไม่รู้น้องเนี่ยจะยอมกลับบ้านกับผมหรือเปล่านะไม่รู้น้องเนี่ยจะยอมจะหายโกรธผมยังไหมครับผมก็วันนี้เลยผมมาก็เอาพวกขนมมาให้น้องด้วยนะให้ทานก่อนกลับบ้านนะครับผมไม่รู้น้องจะยอมกลับหรือเปล่าโอเคถ้าเราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปอย่างบ้านยายปอบกันเลยครับผม
ครับผม
บรรยากาศยามบ่ายนะ
ใช่ครับผม
ร้อนมากก็อบอ้าวมากนะ
ใช่แต่ร้อนจริงๆต้องแน่นอนผมว่าต้องแน่นอน
เย็นๆฝนน่าจะตกนะ ไปเราเข้าไปตอนนี้เราก็ถึงปากทางเข้าของบ้านยายปอมนะ
ใช่แล้ว
ไปเราเดินทางกันต่อดีกว่า
ร้อนมากนะ
ร้อนร้อน <coughs> อบเอางี้ นั่นเดือนนี้เดือนที่5ใช่ไหม
ใช่ใช่เดือนห้า
ไม่เดือน6 ก็เดือน7อะเห็ดอะจะขึ้นนะ
เห็ดขึ้นนี่ผมว่านี่ค้นหากันบานเลยนะ
ใช่แต่ว่ายังขึ้นไม่เต็มที่นะ เหมือนปีที่แล้วเราหาเห็ดคนกันอะใช่ไหมแต่ว่ายังขึ้นไม่เต็มที่นะ
อืม ใช่
แต่ไม่แน่ฝนตกแล้วก็อบอ้าวเงี้ย อีกไม่นานเห็ดเนี่ยคงจะขึ้นนะครับผมเราก็จะได้ถ่ายคลิปให้พี่ได้ดูนะครับ
ใช่ครับ ถ่ายคลิปเอาเห็นนะพี่ดูนะ
ใช่ โหบรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดีแต่ก็ร้อนนะ
ใช่ แดดแรงมาก ช่วงนี้สวนพึ่งนี่ก็ตก ทุกวันเหมือนกันนะแต่ว่าจะตกเย็นๆไม่แรงมากนะ
ทุกวันครับผม
นี่ก็เพิ่งจะตกไปนะเนี่ย ดู ดินเพิ่งไปเปียกนะ ดูทุกคน ดินแบบ
ดินมันแฉะๆนะแบบ
ใช่ โอ้อากาศ
อากาศร้อนอยู่นะพี่
ไม่รู้ว่า น้องฟ้าใสยังอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ พอ ที่เรามาคุยล่าสุดน้องฟ้าใสบอกว่าเขาจะไม่มานอนนี่จะไม่มานี่แล้ว
อืม
เขาบอกประมาณนั้นนะ ไปเราไปไหว้ศาลตายายก่อน กล้องสั่นมากเลย ไป กล้องสั่นต้องขออภัยนะ ก็คือผมใช้มือจับนะขาตั้งกล้องผมหายนะครับผม
ใช่ครับ
ก็สั่งมาแล้วนะแต่ว่าของยังมาไม่ถึงนะ กล้องสั่นต้องขออภัยด้วยนะครับ ฟ้าใส
น้องฟ้าใส
ฟ้าใส ยังอยู่เปล่า
น้องฟ้าใส
โอ้ยนกร้องเยอะเลย ไปดูตรงนู้นก่อน มาตรงนี้ร่มรื่นมากเลยนะ แต่อย่างที่น้องฟ้าใสบอกนะที่นี่ไม่มีเจ้าของนะ
ใช่ครับ น้องเล่นน้ำอยู่หรือเปล่า
โอ้ยร้อนขนาดนี้เล่นน้ำก็ เป็นลมมาดิ ชักกันพอดี ร้อนมากเลย เราขึ้นไปพักก่อนไหม
ไปเพื่อพักกันดีกว่ารอน้องฟ้าใส
เพราะว่าเรา ก็ตักแดดมาค่อนข้างที่จะ ไกลพอสมควรนะ
ใช่ครับ
แดดนี่จ้าเลยพี่
โอ้ร้อนมากทุกคน
แย้ตรงนี้ยังอยู่ป่ะเนี่ย มีรูแย้
แดดแรงอย่างนี้2 ชั่วโมงนี้ผิวแตกแน่นอน
ใช่ ผิวแตกไม่ว่าร้อนๆนี้ โอ้ โดนหัวแล้วนี่รู้สึกปวดหัวมากเลย วันนี้ผมมารับน้องก็ มีของฝากมือเล็กๆน้อยๆนะให้น้องกินก่อนกลับบ้านนะ
ใช่ครับก็จะมีขนมแล้วก็น้ำนะ
ใช่แล้วก็มีผลไม้ด้วยมีแคนตาลูปนะ มีโดนัทแคนตาลูปแล้วก็นมนะคะผม
ใช่ครับ
นี่
ให้น้องฟ้าใสกิน
ใช่
อากาศร้อนมากทุกคน สังกะสีเนี่ยมันสะท้อนความร้อนนะ
แต่ว่า ในบ้านเนี่ย ขึ้นมาคือไม่ร้อนเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอยู่ตรงพวกต้นไม้บางกันเยอะไง
ก็ นั่น
ต้นไม้รอบๆเลย
ใช่
มีนกร้องเยอะมาก
บรรยากาศดีนะ
ช่วงหน้าฝนถ้าเกิดฝนตกอากาศเช้าๆนี่น่ามานอนนะที่นี่
ใช่นะมานอน
แต่พี่เขาบอกว่าอันตรายนะที่นี่ แต่ก็น่ามานอนอยู่นะ เอาไงรอก่อนไหมพักก่อนไหมเราอะพักก่อนไหม
เดี๋ยวมานั่งรอน้องกันดีกว่า
ใช่ ก็คือ
ไม่รู้ว่าน้องจะออกมาตอนไหน
รอไปด้วยพักไปด้วยถ้า สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเดิน ไปหาตรงนู้นถ้าไม่เจอเราก็กลับแค่นั้นเอง
โอเคได้
เพราะน้องนี่น่าจะกดผมหนักอยู่นะทุกคนก็รู้สึกผิดอยู่นะครับผม ไปนั่งรอดีกว่า
ได้ได้ได้
เราพักกันให้เหนื่อยนะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปหาน้องตรงนู้นหน่อยถ้าไม่เจอเราก็ต้องกลับแล้วไป
ใช่ไป ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ
ใช่เราก็ไม่ค่อยกล้าตะโกนเยอะเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
เป็นไงแดดวันนี้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้เลย ตอนเย็นนี่ฝนน่าจะตกนอนนะผมว่าตกแน่นอน
น่าจะตก
คืนนี้
ช่วงนี้ตกทุกวันเลยนะสวนพึ่งเรา
ใช่
ดีละเราจะได้หายร้อนกันนะ
จากเมื่อก่อนนี่ฝนไม่ตกนี่ร้อนจริงๆนะ
ใช่ นั่นต้องไปหาแถวนั้นน้องฮัน เดินหาแถวนั้นแล้วค่อยตะโกนเรียกต้องถามแล้ว เพราะว่าตอนพี่มาส่งอะน้องฟ้าใสชอบขึ้นมาทางนี้ ฟ้าใส
เอาซ้าย
น้องฟ้าใส แต่ว่าเราห้ามเดินเลยอาณาเขตตรงนู้นนะมันอาจจะพาเราหลงได้ตรงนี้นะ เดินแค่รอบๆนี้แล้วก็เรียกเขา
น้องฟ้าใส
เคยขึ้นไปส่งด้วยนะ กลับมาแล้วลงกันสองคนกับน้องมอส
ใช่ไหม
ใช่
น้องฟ้าใส
ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ออกกล้องกับน้องมอสเท่าไหร่นะเพราะน้องมอสเนี่ยก็ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะเพราะน้องมอสเนี่ยก็อาการยังไม่ค่อยดีขึ้นนะผมก็ไม่อยากพาน้องเข้าป่าบ่อยๆนะครับผม พอพี่ๆ FC นะเม้นกันมาหลายคนนะ อย่าพาน้องมอสเข้าป่าบ่อยนะครับผม ฟ้าใส
ฟ้าใส เฮ้ย
อยู่นั่นเหรอ
อะไรนี่น้อง
อ๋อใกล้ๆแม่น้ำ แม่น้ำหรือห้วย ห้วยไม่ใช่เหรอ
แม่น้ำ
<laughs>
ตอนนี้เจอน้องฟ้าใสนะ
ทำอะไร กินน้ำเหรอ ขึ้นมานี่ดิ ขึ้นมาหาพี่เร็วหายโกรธพี่ยัง ขึ้นมานี่เร็ว พี่มีของกินให้ด้วยเร็ว
เร็วเร็ว
<laughs> โอ้ผมสวยนะเนี่ย ไม่เจอกันไม่กี่วันนี้ผมสวยเลยนะได้อาบน้ำเปล่า อาบค่ะ ไป โหผมสวยมากเลยได้หวีผมป่ะเนี่ย โอ้ วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดูสะอาดสะอ้านด้วย
แล้วเข้าไปนี่สิพี่ดา
นี่แหละมีรองเท้าที่พี่เอามาให้ไง
อ๋อ
คู่นี้ <coughs> ไป ใครกดพี่ยังเนี่ย ผมไม่พูดไม่จาน่าจะกดจริงๆ
พี่จินดาทิ้งไว้ใช่ไหมตอนนั้น
พี่กลับมาส่งน้องไงตอนที่น้องมันไม่สบายบ่อยไง
อ๋อ
ก็คิดว่าเกิดจาก สาเหตุเกิดจากน้องแต่จริงๆมันไม่ใช่เกิดจากน้องเนี่ยน่าจะน้องมอสน่ะน่าจะโดนยายปอบจอมขมังไม่ใช่ยายปอบดิ ยายจอมขมังเวทอะเล่นของ
อืม
วันนั้นที่เราไปตามหาเนี่ยเขาน่าจะใช้ นั่นแหละในการทำร้ายน้องมอสนะ เดี๋ยวเรารับน้องฟ้าใสเสร็จเราก็ต้องไป
ไป
ทำร้าย ขันของเขาอีกเพราะว่าพานป่าบอกว่ายังไม่ถึงวันพระก็คือตอนนี้เราทำได้แค่เอาผ้าถุงเนี่ยไปครอบ
ใช่ครับ
ในขันของเขาก่อน
ใช่ครับ
<coughs> แล้วก็รอถึงวันพระเนี่ยเขาจะจัดการพิธี ขึ้นมานั่งพักก่อน ร้อน คนนี้เพื่อนเดี๋ยว
เยอะ
เอาของไปให้น้องฟ้าใสนะ
น้องฟ้าใส เป็นไงสบายดีไหม
หิวไหมหิวก็กินก่อนเลย
อยู่ไหม เดี๋ยวกินก่อนเลยก็ได้
มีผลไม้นะแคนตาลูปเคยกินไหมนั่นน่ะ น้องแก่แคนตาลูปให้น้องกินนะ โหผมสวยมากเลยนะ ได้กินข้าวมายัง
กินแล้ว
กินแล้วค่ะ
กินแล้วค่ะ
กินกับอะไรอ่ะ
ให้ผมป้อนน้องไหมหรือว่าน้องให้หรือว่าให้น้องกิน
ให้น้องกิน
กินกับแย้
อะไรนะ
กินกับแย้
กินสุกไหมเนี่ย
สุก
ทำอะไรกิน ทำอะไรกิน เอาแย้ไปทำอะไรกิน
เอาไปย่างกิน
โอ้ยตกตกตก
โอ้ยตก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 กันไปละก็คือเราไม่เอานะ
ให้น้องอันใหม่เลย
เดี๋ยว
เอาไปย่างกินอร่อยไหมเนื้อ
อร่อย
อร่อยต้องกินสุกๆนะ ของอันไหนที่กินได้ต้องกินสุกๆห้ามกินดิบเด็ดขาดนะไม่นั้นจะปวดท้องรู้เปล่า เอาผมออกก็ได้ระวังกินโดนผม เอาผมออกไปเลย โหสวยมากเลยผม น่าจะตรงนะตัดสั้นไหม ทำไมไม่เอาอ่ะ
น้องน่าจะไม่ชอบนะผมว่า
เคย ขอน้องตัดหลายรอบแต่น้องไม่ยอมแล้วก็ หน้านี่แรกๆไม่ให้พวกเราเห็นหน้าเลยนะ เขาไม่ชอบนะไม่ชอบให้เห็นหน้า แต่กับตั้งแต่ไปอยู่บ้านนี่ก็เห็นหน้าน้องก็คือน่ารักนะผิวขาวด้วย คิดถึงยายไหม
กินได้ไหมกินได้ไหม
กินขนมไหม
กินขนมไหมหน่อย
กินนมไหม กินให้อิ่มนะเดี๋ยวพี่ขอนั่งคุยด้วยหน่อย ไปเดี๋ยวตั้งกล้องคุยกับน้องดีกว่า
โอเค
อร่อยไหม เคยกินไหม เคยกินไหม ไม่เคยกินเลยเหรอ มันรสชาติเหมือนมะละกอไหม รสชาติเป็นไง นี่ต้องชิมอย่างนี้ เนี่ยรสชาติเนี่ยอร่อย
ไม่ต้องกินสิ
พี่ไม่กินพี่เอามาให้เองกินให้เยอะๆนะรู้ป่ะ กินเยอะๆนะ น้องฮันลองคุยกับน้องหน่อย
กินเลยกินเลยจะได้อิ่ม
อันนี้ให้กดพี่อย่างเงี้ย
ยังไม่คุยกันเลย
เฮ้ยคือ ใครกดยัง นี่ไม่ต้องกลัวพี่เคยเจอหน้าเองแล้ว เนี่ยพี่จะ
กินนมด้วย ร่างกายได้ดี
เราต้องเติมพลังกลับบ้านแล้วพี่นะ กลับไหม ไม่กลับเหรอ ทำไมอ่ะ
น้องไม่ต้องกดอีกแล้วมั้ง
น่าจะโกรธเลย ไม่กลับไปหายายเหรอยายอยู่บ้านหมู่บ้านพี่นะจะได้กลับไปหายายด้วยคิดถึงยายไหม คิดถึงนะ นั้นต้องกลับบ้านแล้วแหละกลับไปพี่นะ ไปอยู่บ้านพี่ก่อนรู้เปล่า อยู่ในป่าอันตรายมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นเยอะก็มีพวก
อืม
พรานป่าเนี่ยมันล่าสัตว์กันเยอะเขาจะว่า พรานป่าผู้ชายเราอะเป็นผู้หญิง รู้เปล่า
เดี๋ยวพี่จะฟังเหรอ
มันไม่ปลอดภัยนะ
เดี๋ยวพี่จะฟังเหรอไม่รู้
ใช่เหรอ อันเดิมไม่ใช่สิ
อ๋อ
ไปไหมกลับนะ กลับนะโอเคกินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวพี่พากลับบ้าน
เอ๊ะ กินให้อิ่มเลย กินขนมกันอ่ะ
แต่ว่า ก่อนเราจะกลับเนี่ยเราก็ต้องแวะไปนั่นก่อนนะ
ใช่เราต้องไว้อะไร
เดี๋ยวเองต้องแวะไป กับพี่ก่อนนะก่อนกลับ เพราะพี่ต้องไปทำธุระบางอย่างอีก น้องฟ้าใสเนี่ยจิตแข็งน่าจะเข้าไปได้อยู่ตรงนั้น จิตแข็งนะเห็นนี้น้องฟ้าใสจิตแข็งนะแข็งกว่าน้องมอสเยอะเลย
อืม ใช่ครับ
กินเยอะๆ เดี๋ยวให้น้องกินเองก่อนนะ
กินเยอะๆให้โตไวๆ ฮะ
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เก็บข้าวของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็น้องฟ้าใสเนี่ยก็กินอิ่มแล้วน้องฟ้าใสก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางกลับกับเรานะ
ใช่ครับผม
วันนี้ภารกิจของผมก็มี2ภารกิจภารกิจแรกก็คือสำเร็จแล้วนะก็พาน้องฟ้าใสเนี่ยกลับบ้านนะทุกคนน้องเนี่ยยอมกลับกับผมนะตอนแรกน้องเนี่ยเหมือนจะโกรธอยู่นะไม่ค่อยคุยกับผมเลยตอนนี้น้องเนี่ยยอมกลับละคือภารกิจที่2ระหว่างทางที่ผมจะเดินกลับบ้านนะผมก็ต้องไปทำภารกิจหนึ่งอย่างนะที่พรานป่าได้สั่งกับผมไว้นะก็จะเป็นภารกิจอะไรก็ฝาก ไปติดตามตอนต่อไปนะครับผม
ใช่ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอปิดคลิปนะครับผมก็จะเดินทางกลับไปยังบ้านนะ
ครับผม
กลับไปทำภารกิจระหว่างทางนะทุกคนก็จะเป็นภารกิจอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์
ผม กดไลค์กดแชร์
คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมกับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา
น้องฮันด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับผม
เจอกันที่ครับผมสวัสดีครับ